สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้า มาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ มื้อนี้ได้นำแนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี เป็นแนวทางกันครับ ก่อนอื่นครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ เป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนาม บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ ครับเมื่อวานนี่ครับ ให้ หนึ่งกับหกเนาะครับ ตัวเดียวหนึ่ง หนึ่งกับมาวิ่งรูดน้อยปกติครับ ตัว เจาะมาเข้าตัวรองครับ เข้าแปดสี่เข้าน้อยพิเศษครับ น้อย วี ไอ พี หลุดครับ ก็มาอยู่ครับหกวิ่งหกบน ครับมาตามต่อมื้อนี้ครับ มื้อนี้ให้เด่นสามห้าหกแปดสองครับ วิ่งรูดสามแปดครับ ตัวเดียว แปดครับ ตัวเดียวให้แปดครับ เบิ้ล ให้สามสามครับ เบิ้ลให้สามสามพอ บ่ให้สองตัวครับ แนวทางสองตัวเจาะครับ สามสองสามหกสามเจ็ดสามแปด แปดสองแปดสี่แปดห้าแปดหกครับ แนวทางสามตัวครับ แนวทางสามตัวที่แอดหาจัดมาให้ก็สามแปดหก สามสองแปดสามสามแปด สามแปดเจ็ด สี่หกแปดครับ ตัวระวังหรือว่าตัวกันหรือ ตัวรองครับศูนย์ครับ แปดศูนย์เก้าศูนย์ครับ ครับหวยก็มีเข้ามีหลุดนะครับ เบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณ ใช้เปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆหรือว่ามีเลขมักอยู่ในใจคือเก่าล่ะครับ ค่อย ตามค่อยซื้อหากันไป เขาหน่อยมาสองมื้อแล้วครับสองสามมื้อแล้ว มื้อนี้ต้องมาแล้วครับต้องเปรี้ยงต้องเฮงต้องปังแล้ว ขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมและบ่กดติด บ่กดข้ามโฆษณาครับ เป็นกำลังใจให้กันครับ ครับถ้ามักก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเด้อครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆ สวัสดีครับ